เอาละครับกับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับมื้อนี้พบกับผมกับช่องNONPOR CHANNEL ครับพี่น้องมื้อนี้นะเมนูที่นำเสนอจะเป็นหอยปังนะครับนี่ผมลวกผมต้มมาแล้วนะต้มมาแล้วหอยปัง นี่เรียบร้อยผ่านไป <laughs> ข้าวปุ้นนะพี่น้องอันนี้1 กิโลนะครับโอ้โหแบบ ใหญ่ๆกันเลยจริงๆนะ กินเบิดบ่บ่หูกันใส่เบิดนี่แหละนะยองกันเลยครับ น้ำปลาแดกนัวๆพี่น้องเอ้ยเอา ก่อนที่ไปตำกันนี่ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับผม ยองเลยพี่น้อง พริกก็ประมาณนี้แหละ แป้งนัวผงนัวใส่ไปเริ่มแรก ว้าว เขียดเทศ บักนาวบักนาวนาวเก็บมาจากต้นใหม่ๆเลยมันนี่โอ้ยสดๆกันเลยนะครับ น้ำปลาแดกนะครับเดี๋ยวผมสิตวงก่อน 1 2 3 4อ๋อประมาณ5เด้ออู้ น้ำท่วมเลยบัดนี้ น้ำปลาจังหน่อยเนาะ ใส่นมเส้นหลายมันสิ ดูดไปเบิด ผงน้อยจังหน่อยเนาะ กันพลาด <laughs> ในแบบ กระถิน นี่ครับ ถั่ว โอ้ย ง่ายๆกันนี่แหละ บ่ใส่น้ำตาลเด้อพี่น้อง อันนี้ครับมาใส่ไปเลย เต็มครกเลยครับวันนี้ เต็มครกเลยครับเอาละเสร็จเรียบร้อย ก็สีสันก็บ่ค่อยแสบตาปานใดนะครับแต่ว่าแซ่บแล้วกันนะ ที่นี่มาซิมกันเบิ่งเลยนะ ปัดกินก๋วยเตี๋ยวเลยมื้อนี้เอาตะเกียบเด้อพี่น้องมื้อนี้ ก็สิย่องได้เต็มที่ โอ้เดี๋ยวยับเข้าครับมึงกันนะ ไกลโพด <laughs> มันมีผักบุ้งครับบัวแดงเช่นเคยครับ เอาบัวแดงเอา มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บๆเหมือนกัน นี่นะเป็นเส้นๆเลยมั้ยเนี่ยเบ้ย หยบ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  ผม ล้างอย่างดีเด้อหอยนี่ นะ โอ้ยยาวเลยนะ คีบยากครับ มุนเบิด โอ้โหดีดเดี๋ยวเข้าตา ผักเกษตรอ่อนนี่โอ้ย แหมบัดนี้แฮงกระตึงบอกไปหน้าบัดนี้นมเส้น <laughs> ว่าสิกินเบิดซั้นแหล้วเห็นน้อยๆบ่ได้แท้อีพ่ออีแม่เอ้ยบักโอ้อืดออกอืดออก โอ้ หอยอ้วนดีคักเลย <laughs> เผ็ด เอาออกก่อนนี่แข็ง ดูดยาก หอยมันอยู่ในฝาอยู่ในห่มมันคือดำตัวหอยแหม เหี้ย ดำคือมืออยู่เนาะ เนี่ยมันดำๆมันอยู่ในกระดองอยู่ในเปลือก มันก็ยังดำ ดำก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง ของมักเนาะ เหลือประมาณครึ่งกิโล เป็น20ติดแขว เขียวปื้อเลยว่างั้นน่ะ โอ้ ดีดปัดหนึ่ง เอาขาดเบิด บ่เป็นหยังนี่ กินแต่หอยเบิดก็พอเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อันนี้ออกอย่างดีเลย สุดควันมันเลย มันลื่นมันลื่น <laughs> กินไปอยากหัวเจ้าของไป ตัวสุดท้ายแล้ว เอาละ โอ้เผ็ดครับ นะครับก็คลิปนี้ก็แซ่บคักอีหลีครับแต่ว่าอันกินบ่เบิดคือเก่า <laughs> มันเหลือประมาณครึ่งกิโลนี่นะครับทั้งหอยทั้งหยังบวกกันไปก็อิ่มเนาะพี่น้องเนาะกินเท่าที่กินได้ละอ่ะแซ่บๆนัวๆกันไปครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะพี่น้องเนาะขอบคุณกำลังใจจาก FC ทุกท่านเลยนะถ้าท่านใดนะที่เขาเพิ่งเข้ามาเบิ่งใหม่ๆนะครับผมมักคลิปสไตล์นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งนำนะครับเด้อแล้วมาแซ่บๆนัวๆกันนะครับคลิปหน้าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เมาหอยเลย